สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ แอดมินออนไลน์คลิปนี้ในวันที่ 13 มิถุนายน 2565 ค่ะ ฟังได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้าไม่ทราบนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ เพจวันนี้มีเรื่องเล่าเข้าไปที่ status แรกก็ได้นะคะ จะมีลิงก์ให้หาลัคนา มีตัวอย่างให้ไปหามีลิงก์เว็บให้ไปกรอกเพื่อที่จะหาลัคนาที่ถูกต้องของคุณขอเพียงว่าคุณเนี่ยรู้เวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ คุณก็จะหาลัคนาได้ ส่วนคนที่ถามแอดมินว่าถ้ารู้คร่าวๆ ถ้าไม่รู้เวลาเกิดหาได้ไหม ไม่ได้ค่ะ นอกจากคุณไปหานักโหราศาสตร์ให้เขาทวนลัคนาให้ ซึ่งนักโหราศาสตร์บางท่านก็จะไม่เสียเวลานั่งทวนให้ เพราะว่าบางทีการทวนลัคนาเนี่ยมันต้องมีเรื่องราวใหญ่ๆในชีวิตมากๆ หลายๆจุดมานั่งทบทวนกันว่าอายุเท่านั้นเท่านี้คุณพบเจอไหม ซึ่งค่อนข้างยากค่ะในการทวนลัคนาสำหรับคนที่ไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ แต่มันก็มีวิธีการดูอีกตั้งหลายแบบนะคะ และคนที่ไม่ทราบเวลาเนี่ยแอดว่านะดูไปทางราศีก็ได้ เพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกเหมือนกันนะคะ จุดพยากรณ์ก็คือดวงของเจ้าชะตาเช่นเดียวกัน ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะ สำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็มีดาวหลายดวงขยับย้าย จากภพต่างๆมากเลยนะคะ อย่างดาวพฤหัสดาวราหูเนี่ยขยับย้ายพึบไปแล้ว แอดมินทำคลิปไว้ให้แล้วสำหรับคนที่อยากดูแบบละเอียดเลยก็ไปดูพฤหัสย้าย ไปดูมฤตยูย้ายนะคะ ไปดูพระราหูย้าย ในส่วนของคลิปวันเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะพูดถึงมฤตยูเล็กๆน้อยๆ พอสรุปรวมเพราะว่ามันเป็นคลิปประจำเดือนนะคะ ต้องให้ความสำคัญกับดาวอื่นด้วย เหมือนที่แอดมินบอกเสมอละค่ะว่าดาวทุกดวงมี2ด้าน ไม่ว่าจะเป็นมฤตยูราหูพฤหัสบดีพระเสาร์นะคะ ดาวใหญ่ๆ หรือว่าดาวเล็กๆ อย่างพุธศุกร์จันทร์อะไรแบบนี้นะคะ ที่เขาเดินด้วยระยะเวลาช้าลงเนี่ย ส่งผลดีให้ได้ก็ส่งผลที่จะต้องตั้งรับตั้งหลักตั้งสติได้เช่นเดียวกัน เหมือนกันค่ะ มฤตยูไม่ได้มีข้อเสียเพียงด้านเดียว มฤตยูจะย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ 2565 เข้าไปสู่ภพเรือนอริ ซึ่งแอดว่าดี นะคะ แม้ว่าจะเข้าไปกุมกับพระศุกร์ซึ่งเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนที่แสดงถึงโชคลาภของเจ้าชะตานะคะ แล้วก็เป็นดาวที่แสดงถึงอุปสรรคทั้งหลาย ก็ต้องบอกว่าเวลาที่มฤตยูเข้าไปสู่ภพเรือนอรินั้น เจ้าชะตาจะเป็นเหมือนคนที่รอดปลอดภัยจากเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับอริศัตรูนะคะ อุปสรรคนะคะ หรือว่าเป็นโรค เจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุโดยไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็จะมีวิธีเหมือนประมาณว่าเป็นเองหายเองอย่างเงี้ยได้นะคะคือสุขภาพมันอาจจะพบโรคแปลกๆนะคะหรือโรคที่มันไม่น่าจะเกิดอ่ะมันก็เกิดขึ้นมาเองไอ้พวกกรดไหลย้อนที่ไม่เคยจะมีปัญหาเลยนะคะหรือว่าโรคกระเพาะปวดท้องหรืออยู่ดีๆก็นิสัยมุทะลุดุดันเวลาที่ประสบปัญหาชีวิตโดยปกติแล้วลัคนาและราศีธนูเนี่ยนะคะสำหรับแอดมินแล้วเจ้าชะตาเป็นคนที่ เหมือนกับว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องวางแผนนะคะแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรงไม่ชอบปะทะไม่ชอบเจ้าอารมณ์เป็นคนค่อนข้างขยันและเวลาตัดสินใจอะไรจะรอบคอบคุณเลยเป็นคนที่คนอื่นๆให้ความเชื่อถือนะคะเป็นคนที่คนอื่นๆยอมรับแต่พอเวลาที่มฤตยูเข้าสู่ภพเรือนอริเนี่ย มฤตยูคือดาวบอกเหตุ ฟังนะคะที่แอดมินบอกมฤตยูคือดาวบอกเหตุว่า7ปีต่อไปนี้นะคะ คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรมากที่สุด ถึงแม้แอดจะบอกว่าคุณจะเป็นคนที่รอดปลอดภัยชีวิตปราศจากปัญหาอุปสรรคหรือว่าทำลายมันลงได้นะคะศัตรูหรือว่าอะไรก็ตามพ่ายแพ้ต่อดวงเจ้าชะตา แต่เขาก็ให้คุณระมัดระวังมฤตยูเข้าภพไหนเปลี่ยนแปลงภพนั้นอันนี้เปลี่ยนแปลงให้อริและอุปสรรคของคุณนั้นอ่อนข้อลงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เปลี่ยนแปลงตัวเจ้าชะตาเองด้วยนะคะคุณในช่วงระยะเวลานี้จากคนรอบคอบรัดกุมไม่ชอบที่จะมีปัญหากับใครหรือไม่ชอบปะทะกับใครนะคะหรือเป็นคนมีระเบียบแบบแผนกลับกลายเป็นคนรักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับบัญชาดื้อมุทะลุดุดันนะคะอารมณ์เสียง่ายเวลาที่ประสบปัญหาหรือเกิดความยุ่งยากคุณมักจะใช้ความเขาเรียกอะไร มุทะลุอะค่ะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนอรินะคะคำว่าอริก็จะอ่อนข้ออ่อนด้อยเปลี่ยนแปลงไปดาวมฤตยูเข้าไปสู่เรือนที่มีพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าแห่งความรักนะคะแล้วก็เจ้าแห่งการเงินของภพโลกเนี่ยก็จะต้องบอกว่าให้ระวังเรื่องความรักและการเงินของคุณด้วยนะคะแม้ว่าจะเป็นการประกอบกันของดาวที่ไม่ใช่ ความหมายของเจ้าเรือนแอดก็จะเตือนไว้เพื่อให้รอบคอบรัดกุมเพราะฉะนั้น3เรื่องที่ฝากไว้มฤตยูเข้าไม่ต้องกังวลมากอริศัตรูแพ้พ่ายนะคะแต่เรื่องความรักเรื่องการเงินจะมีขึ้นขึ้นลงลงจะมีเรื่องของการอิจฉาริษยาความหึงหวงนะคะการได้ทรัพย์หรือว่าเสียทรัพย์แปลกๆในระยะเวลานี้หรือได้โชคลาภหรือเสียโชคลาภในแบบแปลกๆนะคะอยากฟังละเอียดเลยก็ไปฟังในมฤตยู ที่เป็นคลิปใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะประมาณวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ ดาวพระพุธจะยกเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ พุธเนี่ยตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าพุธอยู่ในก่อนหน้าวันที่ 12 นะคะ พระพุธ เป็นคู่ธาตุเป็นไม่ใช่คู่ธาตุน้ำ จับคู่กับดาวราชาโชคนะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะคะ พุธตำแหน่งตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาต้นเดือนถึงวันที่ 12 เนี่ย เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าได้เงินอะไรต่างๆ คือครึ่งเดือนแรกนะคะ ก่อนวันที่ 12 พอพระพุธย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการลงทุนนะคะ การลงทุนการลงหุ้นต้องรอบคอบให้มากขึ้น เพราะมันอาจจะได้มาละลอกหนึ่งแหละ จะเป็นเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ย ไปเล็งกับดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ เวลาที่พุธเล็งกับดาวเสาร์ เจ้าชะตาอาจจะมีเขาเรียกว่าอารมณ์หรือความรู้สึกที่ คิดการไกลนะคะ อารมณ์รุนแรง แล้วก็อยากทำอะไรต่างๆที่มันแบบ ไกลตัวไปหน่อยนะคะ ไอ้ไกลตัวเนี่ยไม่เป็นไร เพราะแอดมองว่าลัคนาและราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเกิดความมั่นคง ด้วยพฤหัสบดีหนุนคุณอยู่ในเรือนพันธุเป็นเกษตราธิบดี ได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ตลอดทั้งปี ลัคนาและราศีธนูนั้นเรียกว่ามือขึ้น เป็นช่วงระยะเวลาที่มือขึ้น ในแบบที่มากๆ คิดทำการสิ่งใดล้วนเกิดความมั่นคงนะคะ ตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งหลักได้ ในช่วงระยะเวลานี้คนที่แย่มากๆนะคะ อยากให้คุณผู้ฟังฟังแล้วคิดตามแอดมินนะคะ ลัคนาและราศีธนูจะมีต้นทุนไม่เท่ากัน แม้คุณจะลัคนาและราศีเดียวกันก็ตาม คุณมี เลขประจำตัวดาวต่างกัน เลขประจำตัวดาวก็คือดาวพื้นดวงเกิดของคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งคนที่แบบว่ารวยมาก ไม่รวยเลย ติดลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ติดลบ แอดพูดถึงคนที่ติดลบก่อน ในช่วงปีนี้จะมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนที่นะคะ มีเรื่องของการมีโอกาสใช้หนี้ใช้สิน มีเรื่องของการลืมตาอ้าปากได้ มีเรื่องของการได้บ้านได้รถได้ที่ดิน มีทรัพย์สิน มีอสังหาริมทรัพย์เป็นชื่อของตัวเองนะคะ แล้วในปีนี้นะคะ พอพระพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ พุธ มีตำแหน่งเป็นคู่มิตรกับเจ้าเรือนนะคะ พุธในเกณฑ์นี้มันหมายถึงอะไรได้บ้าง ก็อาจจะหมายถึงเรื่องระมัดระวังก็ระวังคู่ครองคนรักเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมหุ้นเพื่อนร่วมทุน เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเดินทางไกลแบบว่าแยกย้ายจากกันไปนะคะ 2 ตัวเจ้าชะตาเองมี เขาเรียกว่าเหมือนกับมีโครงการหรือมีอะไรบางอย่างอยากเอาชนะ อยากทำให้ประสบความสำเร็จ หรือมีเรื่องของการสอบชิงทุนสอบแข่งขันนะคะ ไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน เกณฑ์ก็มีดีอยู่ในช่วงวันที่ 12 กรกฎาคม แล้วจะดีไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นทั้งนั้น แต่ในช่วงที่พระพุธยังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะดี เขาเรียกว่าดีในระดับหนึ่ง แต่เดี๋ยวปลายเดือนจะดีกว่านี้อีกนะคะ ทีนี้หลังจากวันที่พระพุธขยับย้ายนะคะ ดาวต่อไปที่จะขยับย้ายก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริถูกไหมคะ ช่วงระยะเวลาที่กุมกับมฤตยูก่อนวันที่ 14 เนี่ย เจ้าชะตามีโอกาสได้โชคลาภได้ทรัพย์สินได้อะไรแบบฟุกๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่พอขยับย้ายเข้ามา แอดมองว่าก็ดีกว่านะคะ เพราะว่าพระศุกร์เข้ามาตรงนี้ก็เป็นคู่ธาตุนา เขาเรียกคู่อะไรนะ พระศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคู่ธาตุน้ำถูกละ เป็นคู่ธาตุน้ำแล้วมากลุ่มร่วมกับดาวราชาโชค เพราะฉะนั้นก็ดึงโชคจากราชาเนี่ย เข้ามาให้เจ้าชะตาในแบบเป็นมหาโชคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตา ถ้าช่วงระยะเวลานี้อยากจะลงทุนอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะเสี่ยงโชค อยากจะเสี่ยงดวงให้ซื้อกับคนที่ต่างเพศนะคะ ให้ซื้อกับเพื่อนร่วมงานที่ต่างเพศ หรือว่าให้ซื้อกับคนที่ไม่ชอบขี้หน้าที่ต่างเพศนะคะ เพราะว่าพระศุกร์นี่มาจากเรือนอรินะคะ มากลุ่มร่วมกัน ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ ฉลาดพูด ฉลาดคิด ฉลาดทำ มีเสน่ห์ในตัวเอง ช่วงระยะเวลานี้คนโสดมีโอกาสได้พบเจอใครแบบปังๆ พบแล้วเกิดอารมณ์ เกิดความรู้สึกนะคะ บางคนอาจจะพบกันแล้วก็พลิกผัน เกิดเป็นราชาโชคในเรื่องของความรักก็ได้นะ ช่วงระยะเวลานี้เพียงแต่ว่ามฤตยูมันก็อยู่ในเรือนอรินั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้ชอบกันนัก หรือการคบหากับคนนี้อาจจะมีเรื่องกระท่อนกระแท่นขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวใจฟู เดี๋ยวใจแฟบ เพราะฉะนั้นก็ลองดูระยะที่มันยืนนานสำหรับคนนี้นะคะ ใช้เขาเรียกการเวลาอะไร ระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คน ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่พระศุกร์เข้าไป พระศุกร์เนี่ยก็ให้ลาภผล แอดบอกไปแล้วเนาะ เกี่ยวกับลาภก้อนใหญ่ นะ จะต้องเป็นลาภก้อนใหญ่ในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันนี้นะคะ ที่แอดมินบอกคือพระศุกร์เนี่ยขยับย้ายใช่ไหมคะ วันที่ 14 14 15 16 3 วันเนี้ย ถ้าจังหวะดีดาวพื้นดวงตั้งรับปังได้ลาภก้อนใหญ่ อาจจะได้จากคู่ครอง อาจจะได้กับคนรัก อาจจะได้กับเพื่อนร่วมงานอย่างที่แอดมินแนะนำไปในตอนแรกนั่นแหละนะคะ พอประมาณวันที่ 17 นั่นไง ทำไมถึงเป็น 3 วัน เพราะ 17 ดาวราชาโชคหนีนะคะ หนีออกจากตำแหน่งนะคะ ดาวลาภะหนีออกจากตำแหน่งมาเข้าเรือนมรณะ นี่แต่ไม่ได้แปลว่าเฟลนะสำหรับคนมีคู่มีโอกาสที่จะได้เงินทองนะคะ ได้โชคลาภนะคะ จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานยังคงมีโอกาสตรงนั้นอยู่นะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่าถ้าคุณมีการลงทุนมีการทำงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักมาสักระยะหนึ่ง ล้มลุกคลุกคลานพากันฝ่าฟันนะคะ พากันสู้ พากันประสบปัญหาในชีวิตที่ยุ่งยากก็เอาชนะและต่อสู้จนผ่านพ้นมาได้ อะไรต่างๆที่ไม่ราบรื่นที่คุณกอบกู้มาไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวบ้านที่ดินรถทรัพย์สินอะไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลานี้นะ คุณจะได้ คุณจะเอาชนะอุปสรรค เอาชนะปัญหาหนี้สิน หรือเป็นโรคเป็นอะไรมาในช่วงระยะเวลานี้ก็ปลดเปลื้องหายไปนะ เป็นลูกจ้างใครใครไม่ชอบ เจ้านายไม่ชอบ มีคนไม่รัก ในช่วงเวลานี้ก็เกิดที่จะชนะใจ อาชีพอิสระอาชีพข้าราชการอาชีพต่างๆนะคะ อยู่เมืองนงเมืองนอกเมืองนา เคยลำบากยากเย็นมาในช่วงระยะเวลานี้ปลดล็อก ปลดล็อกเพราะอะไร เพราะว่ามันมีโชคลาภเข้ามา โชคลาภมาจากไหน โชคลาภมาจากดาว สุภะเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็น ดาวมหาจักรนะคะ สุภะเป็นมหาจักรแสดงมหาจักรเนี่ยเป็นโชคอะไรที่แอดมินชอบที่สุด และแอดมินก็จะรอคอยดาวต่างๆของแอดมินเข้าสู่เกณฑ์ความเป็นมหาจักรเสมอ รอมากกว่าเป็นราชาโชคอีกนะคะ เหตุเพราะว่าราชาโชคเนี่ยต้องอาศัยดาวพื้นดวงเกิดนึกออกไหม ต้องอาศัยดาวพื้นดวงเกิด ต้องมีองศาตั้งรับ ต้องมีแบบมันเหมือนยิ่งกว่าฟุกอะ แต่มันก็ฟุกมาแล้วสำหรับหลายๆคนคือมันมีโชคนะคะ ราชาโชคอาจจะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆง่ายๆ อย่างเช่นมีคนมาเลี้ยงมื้อใหญ่ มีคนมาแบ่งหวยลอตเตอรี่ถูก2ตัวท้ายใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือโชคใหญ่ๆแค่ไหนไม่รู้ไง หรือบางทีก็แบ่งลอตเตอรี่มา มันอาจจะเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่1ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ คือเราไม่รู้ความโชคใหญ่ตรงนั้น แต่มหาจักรคือเรื่องของความตั้งอกตั้งใจ ความมีน้ำอดน้ำทน ความเพียร ความวิริยะ เพราะฉะนั้นในทุกๆรอบปีนะคะ เวลาที่ดาวของคุณตกหลุมตกล่อง แอดมักจะบอกล่วงหน้าว่าในช่วงเดือนไหนมีดาวอะไรเป็นมหาจักร มีดาวอะไรเป็นราชาโชค มีดาวอะไรเป็นมหาอุดนะคะ มีดาวอะไรที่จะประสบความสำเร็จ ที่จะส่งผลหรือว่าส่งความสำเร็จให้เจ้าชะตาเป็นเกษตรเป็นอะไรอย่างเงี้ย แอดจะบอกเสมอ เพื่อให้คุณมีกำลังใจ เพื่อให้คุณมุ่งมั่นแล้วก็ฝ่าฟันทำมาจนถึงวันที่เนี่ย เห็นไหม เก็บดอกเก็บผลที่ดาวพระอาทิตย์คุณเป็นราชาโชค ดาวเจ้าเรือนสุภาคุณเป็นราชาโชค อยู่ในเรือนมรณะด้วย แสดงว่าชาวลัคนาและราศีธนูที่มีเกณฑ์นะคะ หรือมีความตั้งอกตั้งใจจะไปทำงานเมืองนอก จะไปทำงานไกล ระยะนี้คุณได้ไปในแบบที่ ตอบแทนผลสำเร็จที่คุณอดทนที่คุณอึดที่คุณฝ่าฟันเนี่ยคุณได้ไป แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆที่แอดบอกว่าคุณได้ก่อร่างสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานราชการงานที่เป็นลูกน้องงานที่เป็นลูกจ้าง หรือแม้แต่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงระยะเวลานี้แอดก็ว่า ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการรักษา และดาวมรณะในเรือนมรณะเนี่ยตรีโกณกับเรือนพันธุนะคะตรีโกณกับเรือนตัวเอง เพราะฉะนั้นแอดบอกแล้วไงว่าในปีนี้ตลอดทั้งปีมีโอกาสมากๆที่เจ้าชะตานะจะต้องมีบ้านมีรถมีที่ดินมีสินทรัพย์เป็นชื่อของตัวเองทำได้ด้วยตัวเองบางคนปลดล็อกปลดหนี้บางคนจากหนี้มากเป็นหนี้น้อยบางคนจากตึงเลยนะคะผ่อนหย่อนยานจนรู้สึกสบายใจเลยนะแต่ทั้งหลายทั้งปวงมองดูความมรณะด้วยคำว่ามรณะเนี่ยยังหมายถึงเรื่องของทางไกลการต่างประเทศการออนไลน์การค้าขายที่ไม่มีหน้าร้านนะคะการค้าขายที่ไม่ต้องจ้างพนักงานขายมากมายการสู้ที่แบบว่าเข้าไปในกลุ่มอาหารเข้าไปเนี่ยวันนี้เราทำอันนี้10ชุด20ชุด30ชุดคุณทำแล้วคุณก็เข้าไปในกลุ่มหมู่บ้านเข้าไปในอะไรอย่างเงี้ยทำทุกสิ่งให้มันเป็นออนไลน์แล้วค่อยขยับขยายวันหนึ่งแอดนั่งดูขนมจีน ปักใต้หรือเปล่าคะที่เป็นขนมจีนน้ำยาปูอ่ะ เป็นข่าวเลยนะเป็นครัวคอนโดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เรียกว่ามรณะได้เช่นกันเพราะมันเอาเข้าไปสู่ความเป็น เขาเรียกว่าความเป็นออนไลน์ขายออนไลน์นะคะแล้วก็ส่งผ่านแก๊ปผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาให้แบบคุณภาพดีแอดยังนั่งมองแล้วลุ้นเลยนะคะเพราะเจ้าชะตาไม่ใช่เจ้าชะตาเพราะคนที่ขายขนมจีนคนเนี้ยเขาบอกผู้สื่อข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะมีร้านซึ่งแอดมองว่าถ้าเกิดเขาเจริญรุ่งเรืองในช่วงระยะเวลานี้ด้วยการขายออนไลน์นะไม่อยากให้มีร้านเลยอยากให้ทำแบบนี้ต่อไปแล้วเชื่อสิว่ามันจะใหญ่โตแล้วมันก็จะขยายคือขึ้นไปสู่ความเป็นมาตรฐานให้พัฒนาเป็นมาตรฐานตราบใดที่ดาวนะคะยังอยู่ตรงนี้นะก็ยังไม่อยากให้แบบขยับย้ายไปเปิดหน้าร้านไปเสียค่าจ้างพนักงานไปเสียค่าเช่าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำแบบวินาศทำแบบอริทำแบบมรณะนี่แหละค่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จก็คือทำผ่านออนไลน์ดึงทุกเรื่องเข้าไปสู่ การออนไลน์แต่ไม่ใช่แอดบอกออนไลน์ออนไลน์ไปเชื่อไอ้พวกนั้นนะทำงานออนไลน์8ชั่วโมงได้เงินเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่นะคะทำงานออนไลน์ก็คือการค้าขายผ่านออนไลน์ด้วยตัวคุณเองไปฝึกไปเรียนไปอ่านนะคะในเกี่ยวกับเรื่องของทำ YouTube ทำ Facebook ทำ TikTok ทำ นู่นนี่นั่นออกช่องทางออนไลน์นะคะไม่ใช่ไปแบบรับจ้างคอมเมนต์อะไรอย่างนั้นไม่เอานะคะจะต้องหาความรู้ตรงนี้ให้ดีเลยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ถูกความเป็นมฤตยูที่เข้าสู่ภพเรือนอริเป๋ไปให้คุณไปพบเจอกับเรื่องราวแบบนั้นแต่แอดเชื่อว่าธนูผ่านไปได้นะคะเชื่อแอดมินไอที่มาคอมเมนต์ว่าทำงานออนไลน์ได้เงินอย่างนั้นไม่เอาจะต้องเริ่มออนไลน์ที่เริ่มจากตัวเองนะคะหรือว่าไปเข้าคอร์สนะคะคุณทำซาลาเปาอยู่แล้วอ่ะคุณทำเพื่อนแอดมินเนี่ย ทำ สาคูค่ะ เขาก็ไปปรึกษาโน่นนี่นั่นจนกระทั่งแบบว่า เขามีวิธีฟรีซแล้วก็ส่งทางการแช่ส่งรถที่แช่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำเป็นออนไลน์ของเขาได้เห็นไหมคะคือต้องขยับปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ย นะคะให้เข้าไปสู่วิธีการขายแบบใหม่ คุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองดาวจะเปลี่ยนแปลงให้คุณแอดเคยพูดคำนี้มานานแล้วนะคะในเรื่องต่อไปนะคะ วันที่17กรกฎาคมดาวย้ายพระอาทิตย์ย้ายแล้วใช่ไหมคะดาวสุดท้ายที่จะย้ายแล้วดีโดดเด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีธนูก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนการงานของคุณ การงานของชาวลัคนาและราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าดีเด่นยิ่งยิ่งยวดมาในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาคือแนวโน้มดีมาตลอดนะคะ แม้บางครั้งไปตกหลุมตกล่องอยู่บ้างในช่วง กลางๆเดือนมิถุนาเนี่ยช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีติดขัดนะคะวุ่นวายอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะแก้ปัญหามาได้ พอวันที่28เนี่ยปังมากเรื่องหน้าที่การงานปังมากนะคะ พระพุธยกเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะ ซึ่งเป็นลัคนาและราศีสิงห์ซึ่งอยู่ตรงนี้ได้3ตำแหน่งนะคะอุจาวิราชนะคะราชาโชคและมหาจักร หน้าที่การงานโดดเด่นและดีงามมากๆในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ให้คุณอย่างเต็มเขาเรียกว่าเดินหน้าเต็มกำลังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่นะคะที่จะเข้ามาสนับสนุนเหมือนที่แอดบอกไงว่าถ้าเกิดนะคะ คุณมีเรื่องราวที่ขัดอกขัดใจกับผู้ใหญ่ มีปัญหากับผู้ใหญ่มาช่วงระยะเวลานี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเกิดเขาเห็นคุณค่าเขาเห็นความดีเขาเห็นความรู้เขาเห็นความสามารถของเจ้าชะตา ผู้ใหญ่ให้โชคผู้ใหญ่ให้ความสำเร็จผู้ใหญ่อาจจะส่งคุณไปเมืองนอกนะคะผู้ใหญ่อาจจะทำให้คุณได้รับเกียรติยศเกียรติศักดิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนเงินเดือนเพราะอะไรเพราะว่าดาวราชาโชคมันมาแบบโชคเป็นราชาด้วยมันมาแบบโชคที่เป็นมหาจักรคือคุณวิริยะอุตสาหะมาคุณมีความอดทนอดกลั้นจนเขาเห็นความดีเขาจึงโปรโมทให้เขาจึงสนับสนุนนะคะช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาของ ความคิดดื่มด่ำของเจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเขาเรียกว่ารับรางวัลจากความเพียรพยายามนะคะ ทั้งโชคใหญ่ทั้งโชคจากความพยายามทั้งโชคจากผู้ใหญ่ล้วนมากันเต็มที่เต็มใจนะคะต้องขอไว้ด้วยค่ะไอ้แมวตัวเล็กสุดเนี่ยมันดื้อแล้วมันก็แสบด้วยนะคะอาจจะมีเสียงเข้ามาแอดมินเก็บมันได้ที่ซุ้ม ซุ้มต้นไม้นะคะมาค้างติดซุ้มต้นไม้หน้าบ้านแม่เอามาทิ้งไว้แอดก็ต้องเลี้ยงเพราะว่าดาวปุตตะเล็งรักแอดมันจะได้บริวารเพิ่มสำหรับชาวราศีตุลนะคะโอเคนี่เป็นดาวสุดท้ายนะคะของชาวลัคนาและราศีธนูแล้วในเรื่องของการงานความสำเร็จต่างๆนี่ประสบความสำเร็จมากตั้งแต่ช่วงเข้ามาเลยเข้าเดือนกรกฎาคมเลยมันค่อยๆดีขึ้นนะคะทีนี้การดีขึ้นนะแอดอยากให้ชาวลัคนาและราศีธนูที่ฟังแอดอะประเมินตัวเองถูกนะคะอย่างเช่นช่วงระยะเวลานี้คุณมีระดับเกณฑ์ในการที่จะได้รับอะไรดีๆเพิ่มเท่าไหร่คือนึกออกไหมคะเวลาขยับขั้นน่ะมันก็ไปตามลำดับ1ขั้น2ขั้น3ขั้นคุณจะไปแบบ7ขั้นอย่างเงี้ยนะคะยกธงเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันต้องไปตามลำดับขั้นการจะได้รับอะไรดีๆจากดาวอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณทำอะไรดีๆอยู่นะคะคุณทำเรื่องราวเหล่านั้นได้พอสมควรหรือยังเช่นคุณตักน้ำจนกระทั่งน้ำมันล้นลงมาหรือยังอย่างเงี้ยค่ะคุณปิดทองจนทองมันปิ้นออกมาที่หน้าพระหรือยังนะคะแอดอยากจะบอกแบบนี้เพราะบางคนก็จะเข้ามาต่อล้อต่อว่าดาวดวงชะตาตัวเองว่าทำไมไม่ยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แอดบอกเลยว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอบุพกรรมหรือดาวพื้นดวงเกิดของเราอ่ะมันเหมือนกับเลขบัตรประชาชนที่บันทึกมาไว้แล้วว่าเราทำอะไรมาบ้างและกำหนดมาไว้แล้วเราต้องพบเจออะไรสิ่งที่คุณจะไปต่อสู้กับบุพกรรมหรือกรรมเก่าได้อ่ะก็คือกรรมใหม่ที่คุณทำเบี่ยงเบนเส้นทางของการเดินเรือชีวิตของคุณนะคะบุพกรรมบอกแล้วว่าคุณจะต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากคุณก็ไปเลยค่ะเป็นเสือเป็นโจรเป็นคนไม่ดีทำประกอบอาชีพที่ไม่สุจริตไปเพราะว่ามันง่ายกว่าทำดีแต่ถ้าเกิดคุณเบี่ยงเส้นทางชีวิตนาวาชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีมันเหนื่อยหน่อยมันยากหน่อยมันลำบากหน่อยแต่มันประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยหรือว่าตลอดทั้งปีจนถึงมีนาคมนะคะพฤหัสและพระเสาร์อยู่ตรงเนี้ยธนูแทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันขยับดีขึ้นทั้งความมั่นคงทางด้านบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินการงานอาชีพการเงินทุกอย่างผ่อนคลายและ แอดมองเห็นว่าไปสู่ความรื่นไหล มฤตยูจะย้ายหรือไม่ได้ย้ายก็ไม่ได้ส่งผลกับคุณตลอดไปนะคะมฤตยู7ปีมันจะมีกี่ครั้งที่มันจะประตุขึ้นมาสิ่งที่แอดมินบอกให้คุณระวังก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเงินใช่ไหมคะรอบคอบรัดกุมเรื่องของความรักมันมีเรื่องของการอิจฉาริษยามันมีเรื่องของอารมณ์มันมีเรื่องของความดื้อรั้นมุทะลุถูกไหมแล้วก็เรื่องของ หมดแล้วมฤตยูเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็คือเป็นเองหายเองดูแลตัวเองให้ดีเท่านั้นเองนะคะสำหรับมฤตยูหลายคนบอกโอ้มฤตยูย้ายไปย้ายมาไม่ออกสักทีมฤตยูไม่ออกค่ะมันอยู่กับเราอย่างเงี้ยนะคะคุณก็คูณไปสิ12 7 84ถ้าคุณอายุ85เขาก็จะไม่มีผลกับคุณเพราะเขาเดินครบรอบจากราศีของคุณแล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้เท่านั้นเองนะคะทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นการเดินทางของดาวของชาวลัคนาและชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคม ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาและแชร์คลิปให้แอดมินด้วย ทุกการไม่ข้ามทุกการแชร์คลิปนะคะ ทำให้แอดมินมีรายได้เพิ่มเข้ามา พัฒนาตัวเองพัฒนาช่องนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ